ศูนย์กู้ภัยปอเต็กตึงจังหวัดนครนายกได้รับแจ้งจากนางลำพึง ราชวิชาผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 ตำบลเกาะหวาย อำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก ว่ามีสุนัขเดินตกลงไปในบ่อเกรอะด้านข้างโรงเก็บของที่บ้านของตน ศูนย์กู้ภัยปอเต็กตึงจังหวัดนครนายกจึงได้ให้ทีมงานไปยังที่เกิดเหตุพร้อมอุปกรณ์ พบว่าข้างบ้านนั้นเป็นโรงเก็บของที่มีป่าหญ้าปกคลุมบ่อเกรอะอยู่ ไม่ได้มีการปิดฝาท่อไว้น้ำตาลตาบอดทั้งสองข้าง ชื่อเจ้าน้ำตาลเป็นสุนัขแก่เพศผู้อายุเกือบ 10 ปี ร้องขอความช่วยเหลืออยู่ในบ่อกว้าง 1 เมตร ลึก 2 เมตร เจ้าหน้าที่ต้องใช้จอบตักหัวสุนัขขึ้นมา เนื่องจากสุนัขนั้นตกใจกลัวแล้วจะกัด จากนั้นเมื่อนำสุนัขขึ้นมาได้ก็นำน้ำไปให้กินพร้อมกับพรมตามตัวจนอาการดีขึ้น จากการบอกเล่าของนางรำพึงราชวิชาผู้ใหญ่บ้านเล่าว่าเจ้าน้ำตาลตัวนี้เป็นสุนัขเพศผู้ และแก่ตาบอดทั้งสองข้าง เป็นสุนัขจรจัดที่แม่ค้าในตลาดปากพีคอยให้อาหารเลี้ยงไว้ เคยตกลงไปในคลองและมีคนช่วยขึ้นมาได้ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่เดินตกลงไปในบ่อเกรอะที่มีหญ้าปกคลุมไว้ และกู้ภัยช่วยกันเอาตัวขึ้นมาได้อีก
สุนัขตกไปในท่อบ้านเลขที่